โยตังกินายโยอัญจเรกรณีโยอนุตตรังปุญญัง ตังโลกัสสติ
อาหุงสหัส
สมปิเนเวนัสาวุตันตังเรเมกรังอุทิตโกรัสเสนมา
ลัง
ทานานิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
มา
ราเจเรกมวิโยจิตสาปราสิงปรามนาระวังกมังกมทาตยา ขันเตสุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ราคิเรงอจวรังอติมาตโพตันทาวังจากมสเนวสุธารุณันตัง
เมตังพุทเท
ทวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เกตกะกมติหัตสุธารุณันตัน วันติโยชนะปะทังปุริมารวันตัง เอวิจังอัตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ วานังอัตมตรังวะภาปิเนยาติ ตุตวัจนันชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ วิหายมติสัจจกวานเกตุงวัน ทิโรเวตมนังอติอันตโพตัง
ปัญญาปฏิ
ปนริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา
นินันโ
โนปนันตพุทธกังวิพุทธังมเหเตโพ
เตนะ
เทระพุทธเกนะตมาปยันโตยิโตปัสเสตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อันเตเตพุทธเกนะสุตันตาตัมราม งวิสุทธิสุติเมติปัง ปิดานาญาณาเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ตามิโมตตยมังคลาตกาตายโยวาจโนจินจิเนสลเตมตันเตตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขันสุขังอนิกมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นันโตหิตายะสัพพะนินามวรตวะ ระเมสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เตนะสัจวะเจนะ ตุเตชยมังอรัญชยันโตโพธิยามุเรสักยานันนันติวัฒโนเอวันตวังวิจโยโหหิตยาสุตยมังอเรอปราจิตปันรัง เตเจปตวิโภคะเรอภิเสก สัพพมุทานังอาคาปะโตปโมนติสนาคาตันสุมังคลันสุปปาตันสุโหติตันสุขโนสุโมโหตนสุยธรรมรามจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินาปทากินามโนกัมมังปเนเตเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตันเตปทากิเนภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน
ตุเตภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต